ปัญหาของการออกกำลังกาย body weight ทุกวันมัดเดิมๆเนี่ยมันก็คือ ทุกคนเคยเห็น challenge ในอินเทอร์เน็ตไหมครับ ที่บอกวิดพื้นวันละร้อยเล่นกล้ามท้อง abs roller วันละร้อยครั้งกล้ามเนื้อมัดเดิมเนี่ยซ้ำๆทุกวันการทำแบบนี้มันสามารถทำให้เราพัฒนาได้เปล่ากล้ามจะขึ้นไหมเพราะเราอาจจะเคยได้ยินมาว่าเฮ้ยคนเรามันต้องมีวันพักบ้าง ซึ่งมันก็ขัดแย้งกันอยู่เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเอา fact check มาแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าเราเล่น body weight ท่าเดิมๆซ้ำๆทุกวันได้หรือเปล่าครับ episode นี้นะครับก็สนับสนุนโดยทุกคนเลยนะครับสามารถมาเป็นสมาชิกกับเราได้ Fit Transform Member แค่วันละ สิบหก บาทเท่านั้นได้โปรแกรมใหม่ทุกเดือนเวิร์กช็อปเจาะลึกเรื่อง anatomy โภชนาการทุกสัปดาห์เลยนะครับดูรายละเอียดข้างล่างได้เลยครับคำถามแรกนะครับตอบให้หายคาใจเลยนะว่าเออคนเราเนี่ยสามารถออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดเดิมๆทุกวันได้ไหมคำตอบคือทำได้ครับไม่มีใครห้ามเราแน่ๆเพราะปกติแล้วนะร่างกายมนุษย์เรานะครับปรับตัวค่อนข้างเก่งลองนึกภาพดูนะอย่างวิดพื้นเนี่ยมันไม่ได้ยากมากแล้ววิดพื้นสิบทีทำไปสักพักหนึ่งร่างกายก็บอกเออมันก็ค่อนข้างปรับตัวทำให้เราเคยชินกับการออกกำลังกายนั้นๆได้ยกตัวอย่างง่ายๆครับคือเวลาเราลุกจากเก้าอี้เราลุกจากเตียงเราจะเดินหรือเก็บของนะครับยกของเนี่ยมันก็ใช้กล้ามเนื้อทั้งนั้นซึ่งร่างกายของเราก็เคยชินกับการทำกิจกรรมเหล่านั้นแล้วทำไปนานๆน่ะการวิดพื้นนะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งในกิจวัตรประจำวันที่ร่างกายเราบอกเออมันก็เป็นแค่การใช้ร่างกายทั่วๆไปนั่นเองครับแต่คำถามที่น่าสนใจครับคือถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายท่าเดิมๆมัดเดิมๆซ้ำๆทุกวันเนี่ยมันทำให้เราสร้างกล้ามเนื้อได้ไหมพัฒนาร่างกายได้หรือเปล่าคำตอบสั้นๆเคลียร์ๆเลยนะได้แน่ๆครับเพราะมันก็ยังดีกว่าการที่เราไม่ทำอะไรเลยยกตัวอย่างง่ายๆนั่งๆนอนๆเฉยๆกับวิดพื้นทุกวันเนี่ยแน่นอนวิดพื้นทุกวันก็พาให้เรามีร่างกายที่ดีขึ้นได้ปกติแล้วร่างกายคนเราเนี่ยนะครับมันจะพัฒนาได้นะมันต้องมีสิ่งที่เรียกว่า overload นะครับหรือว่าการท้าทายตัวเองพูดง่ายๆเลยถ้าเราวิดพื้นสิบครั้งเนี่ยมันอาจจะง่ายเราอยากจะให้กล้ามเนื้อเพิ่มอยากให้แข็งแรงขึ้นใช่ไหมก็อาจจะต้องเพิ่มจำนวนครั้งเข้าไปเพิ่มแรงต้านเพิ่มความยากเพิ่มความหลากหลายของท่านั้นๆเข้าไปเพื่อบังคับให้ร่างกายบอกเฮ้ยเอ็งต้องแข็งแรงขึ้นแล้วนะเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ท้าทายร่างกายร่างกายก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปรับตัวตามพอจะเห็นภาพนะว่าถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องมีการพัฒนาให้การออกกำลังกายนั้นๆมันท้าทายมากขึ้นสมมุติว่าวันนี้นะครับบอกเอ้ยทุกคนเรามาวิดพื้น หนึ่งพัน ครั้งกันในช่วงแรกๆนะก็จะบอกรู้สึกหูปวดระบมไปหมดเลยพอเราทำไปสักพักหนึ่งนะร่างกายก็จะปรับตัวนะครับเริ่มเคยชินนะ หนึ่งพัน ครั้งเนี่ยกลายเป็นอะไรที่ไม่ได้ยากเกินไปเราอาจจะทำได้ หนึ่งพันห้าร้อย ครั้งนะครับหลังจากนั้นที่เราปรับตัวแล้วนะครับซึ่งการที่ร่างกายของเราจะแข็งแรงขึ้นได้นะครับกล้ามใหญ่ขึ้นได้เนี่ยนะครับมันก็อิงกับหลักการง่ายๆตรงนี้นะครับนี่ก็คือภาพรวมของทฤษฎีที่เขาเรียกว่า General Adaptation Syndrome นะครับหรือว่าทฤษฎี จี เอ เอส
General Adaptation Syndrome หรือ จี เอ เอส คือการตอบสนองทางด้านร่างกายบางครั้งเรียกว่าเป็นการปรับตัว และการออกกำลังกายถือเป็นการเพิ่มความเครียดอย่างหนึ่ง เราจึงเรียกทฤษฎีนี้ว่า General Adaptation Syndrome
วงเล็บไว้นิดหนึ่งว่าอันเนี้ยสอนกันในหลักสูตรที่สอนเป็นเทรนเนอร์ในหลักสูตรของสากลนะครับดังนั้นนะครับอันนี้คือเป็นพื้นฐานของการที่ร่างกายคนเราเนี่ยจะพัฒนาได้ปัญหาของการที่เราออกกำลังกายท่าเดิมๆซ้ำๆทุกวันเนี่ยคือเราไม่ได้ให้เวลากล้ามเนื้อของเราฟื้นตัวได้เพียงพอนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้นะครับผมบอกว่าเราไปวิดพื้นกันพันครั้งแล้วพรุ่งนี้ทำอีกมะรืนนี้ทำอีกร่างกายก็บอกโอ้ไม่ไหวแล้วปล่อยให้ฉันได้พักนิดนึงจะได้แบบโอเคปรับตัวได้ทันทีนี้พอเราไม่ได้ให้เวลาร่างกายเราพักฟื้นนะครับเพื่อจะกลับมาแข็งแรงขึ้นได้หรือปรับตัวได้เนี่ยวันต่อไปอะครับด้วยความที่เราล้าเนาะนะครับท่าก็อาจจะผิดนะครับหรือว่าเราอาจจะเล่นไม่ได้อาจจะเหนื่อยจนเกิดสิ่งที่เรียกว่า overtrain นะครับแล้วก็อาจจะพาเราไปสู่การบาดเจ็บได้นะครับตรงนี้ ก็เลยเป็นข้อเสียของการออกกำลังกายท่าเดิมๆหรือว่าใช้กล้ามเนื้อมัดเดิมๆซ้ำๆทุกวันนั่นเองนี่เห็นภาพไหมครับแต่ทีนี้นะครับคำถามที่หลายๆคนอาจจะคิดก็คือว่าเออแต่เราก็ทำได้นี่นะครับก็วิดพื้นได้วันละพันครั้งแล้วไม่ได้ปวดกล้ามเนื้อด้วยแล้วเมื่อกี้พี่ฟ้าบอกว่าเออก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเนี่ยคำว่าดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ดีที่สุดมันมีวิธีอื่นที่อาจจะดีกว่านั้นนะครับถึงแม้ว่าเราจะวิดพื้นทุกวันจากสิบครั้งเพิ่มเป็นร้อยครั้งเพิ่มเป็นพันครั้งได้ครับถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะเจอจุดที่เราเริ่มพัฒนาช้ามันเริ่มเจอทางตันอยู่ดีสิ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ยก็คือการใช้นะครับพวกทฤษฎีต่างๆที่อธิบายไปในคลิปนี้นะครับเราอย่าลืมนะว่ากล้ามเนื้อของเรานะครับมันแข็งแรงขึ้นมันพัฒนาเนี่ยนะครับในวันที่เราพักผ่อนมันไม่ได้พัฒนาตอนที่เรากำลังวิดพื้นหรือกำลังออกกำลังกายอยู่ดังนั้นนะครับการที่ให้ร่างกายนะครับหรือว่าให้กล้ามเนื้อมัดนั้นๆเนี่ยได้มีเวลาพักบ้างเนี่ยก็เป็นไอเดียหลักๆเลยที่ทำให้เราสามารถที่จะแข็งแรงขึ้นได้ในระยะยาวครับอีกข้อหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากออกกำลังกายทุกวันนะเราก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับสมมติในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยชอบออกกำลังกายมากเลยเหมือนพี่นะครับคือผมว่าชอบออกกำลังกายทุกวันเลยเราก็จะใช้วิธีการออกกำลังกายที่จัดเป็นโปรแกรมขึ้นมาจันทร์พุธศุกร์เนี่ยออกกำลังกายท่านี้ส่วนอังคารพฤหัสเสาร์นะครับออกกำลังกายท่าหนึ่งทำให้กล้ามเนื้อมันได้มีเวลาพักสลับกันไปก็หวังว่าจะเห็นภาพนะว่าการที่เราทำอะไรบางอย่างได้ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีวิธีที่ดีกว่านั้นนะครับโอเคสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมาฟังมาถึงจุดนี้นะครับรู้สึกว่าชอบมากอยากให้ Fitness Fact Check เรื่องอะไรอีกก็เม้นเข้ามาข้างล่างได้เลยแล้วถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกอยากได้โปรแกรมออกกำลังกายทุกเดือนเจ๋งๆใหม่ๆแล้วก็อยากได้เวิร์กช็อปสอน anatomy ลึกๆสอนโภชนาการก็สมัครมาเป็นสมาชิกของเราได้นะครับ Fit Transform Member แค่วันละ สิบหก บาทเท่านั้นรายละเอียดใส่ไว้ข้างล่างนี้เลยครับ